สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันจันทร์เนาะเช้าวันจันทร์วันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวรอให้เพจเราไปแจ้งเตือนเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะมาพบกับกอนเหมือนเดิมนะคะ ออกกำลังกาย 15 นาทีนะคะทุกคนนะ จะกินตัวนี้ก่อนออกกำลังกายนะคะเขาบอกว่าตัวนี้มันจะช่วยให้เราเร่ง burn เร่ง firm นะคะ สร้างกล้ามเนื้อได้เร็วเนาะก่อนอยากมีกล้ามเนื้อเร็วก่อนจะกินตัวนี้3แคปซูลก่อนออกกำลังกายนะคะทุกคนนะ มาเลยมาเลยเพื่อนๆเข้ามาเข้ามา วันนี้ออกกำลังกายสัก15 นาทีนะคะวันนี้นะทุกคนก่อนไปทำงานนะคะ มีใครเข้ามาไหมเนาะก่อนไปทำงานนะคะ15 นาทีนะจะเป็นโปรตีนตัวนี้นะคะก่อนจะกินโปรตีนตัวนี้สวัสดีนะคะโปรตีนแคปซูลก่อนจะกิน3แคปซูลก่อนออกกำลังกายนะคะสัก15 นาทีเนาะหลังจากนี้หลังจากที่อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานนะคะก็จะโชว์โปรตีน shake กล่องสีเขียวเราที่เรารีวิวไว้ในหน้าเพจของเรานะคะก็ทานแทนมื้ออาหารไปเลยนะคะทุกคนนะสวัสดีค่ะเดี๋ยวก่อนทานโปรตีนแคปซูลก่อนออกกำลังกายก่อนนะคะทุกคน3แคปซูลเนาะ <laughs> สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะทักทายกันได้นะคะ สวัสดีนะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงทานโปรตีนก่อนออกกำลังกายนะคะโปรตีนแคปซูลตัวนี้เขาจะออกแบบมาเพื่อใช้สำหรับในการออกกำลังกายหมายถึงว่าทานเข้าไปปุ๊บนะคะโปรตีน shake ตัวไหนคะโปรตีน shake อาจจะเป็นกล่องสีเขียวตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาก็ให้ดูนะโปรตีน shake จะเป็นตัวนี้นะคะ โปรตีน shake เป็นตัวนี้นะคะทานแทนมื้ออาหารได้เลยนะคะเช้าเย็นได้เลยเนาะถ้าเกิดเราเร่งผอมเห็นไหมคะถ้าเกิดเราเร่งผอมเร่งควบคุมอาหารจะเป็นตัวนี้นะคะแต่ถ้าเกิดเราจะชอบออกกำลังกายชอบแบบปั้นกล้ามเนื้อ lean ๆนะคะเหมือนกันก็ชอบออกกำลังกายด้วยเนาะเราก็จะกินโปรตีนแคปซูลที่เป็นเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะคะก็กินไปแล้วเนาะก่อนออกกำลังกายสัก10-5 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาจะช่วยในการดูดซึมได้เร็วร่างกายเอาเข้าไปใช้ได้เร็วนะคะทุกคนนะเอาพลังงานจากโปรตีนแคปซูลไปใช้ได้เร็วแล้วก็จะออกกำลังกายมันขึ้นกล้ามเนื้อก็จะเห็นชัดมาเร็วนะคะ จะต่างจากนี้ต่างค่ะเพราะว่าเม็ดเขาจะมีวิธีการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เร็วจะเหมาะกับการทานคู่ได้เลยค่ะเพราะว่าเราก็ทานคู่ได้เลยนะคะส่วนที่เป็นโปรตีน shake เขาจะเป็นแบบผงชงนะคะเมื่อทานเขาเข้าไปจะอิ่มนะคะอิ่มเพื่อใช้ในการควบคุมอาหารค่ะทุกคนเพื่อใช้ในการควบคุมอาหารนะคะแต่โปรตีนที่เป็นแคปซูลน่ะเขาจะช่วยเรื่องดูดซึมเข้าสู่กล้ามเนื้อเข้าสู่ร่างกายนะคะได้เร็วเขาเหมาะกับการเขาเหมาะกับการใช้ในการออกกำลังกายเพื่อที่จะไปปั้นกล้ามเนื้อได้เร็วขึ้นนะคะส่วนโปรตีน shake ก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่ร่างกายจะดูดซึมเข้าช้าถ้าเกิดดูดซึมช้าลงมันก็จะยืดระยะการหิวของร่างกายเราได้ยาวขึ้นนะคะเราก็จะควบคุมอาหารได้นานขึ้นนะคะนั่นแหละก็คุณสมบัติการทำงานจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะก็สามารถทานควบคู่กันได้เลยนะคะทุกคนนะก่อนไม่ทำแบบนั้นนะคะเดี๋ยวเริ่มออกกำลังกายสัก15 นาทีนะคะวันนี้ก่อนก็เป็นเช้าวันจันทร์ก่อนก็ไปทำงานเหมือนกับทุกท่านนะคะเพราะก่อนก็มีงานประจำนะคะทุกคนนะก่อนก็มีงานประจำนะคะ สามารถทักแชทก่อนได้เลยนะคะสามารถทักแชทก่อนได้เลยนะ โปรตีน2ตัวสามารถทานควบคู่กันได้นะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนยืดก่อน สวัสดีค่ะทักทายก่อนได้ค่ะยืดเส้นยืดเส้น ก่อนจะชอบเล่นท่าที่ได้กล้ามเนื้อมัดใหญ่เนาะก็คือการเล่น squat นั่นแหละกล้ามเนื้อมัดใหญ่ตรงไหนบ้างนะคะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็คือตรงขาเรานะคะตรงขาตรงสะโพกนะคะแผ่นหลังอย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่ากล้ามเนื้อมัดใหญ่เนาะถ้าเกิดเราทำให้กล้ามเนื้อมัดใหญ่มีกล้ามได้ดีนะคะมีกล้ามได้ดีเนาะการมีกล้ามเนื้อก็เท่ากับว่าจะเป็นเตาเผาไขมันเขาบอกแบบนั้นนะคะลองดูนะคะคุณนะเดี๋ยวก่อนจะเริ่มด้วยท่า squat นะคะเริ่มด้วยท่า squat เนาะสวัสดีค่ะ ทักทายก่อนได้นะคะ ห่างหายจากกันไม่ได้มาไลฟ์ช่วงเช้าเนาะ สักแบบ 3-4 วันนะคะ <laughs> ก็คิดถึงทุกท่านนะคะที่อยู่ในไลฟ์เราเนาะหมูเปลี่ยนร่าง ก็มาไลฟ์ แล้วคุณสมบัติโปรตีน shake อีกตัวหนึ่งถ้าเกิดเราแบบเร่ง lean เร่งผอมนะคะเราแล้วเราไม่ได้ชอบออกกำลังกายเท่าไหร่เนาะก็สามารถทานแทนมื้ออาหารโดยไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้นะคะส่วนกรอ่ะเป็นคนชอบออกกำลังกายด้วยนะคะก็เลยแบบ ทานแล้วก็ออกกำลังกายอย่างนี้นะคะได้หมดเลยนะคะโปรตีน shake เขาจะตอบโจทย์นะคะคนที่ทั้งที่ชอบออกกำลังกายแล้วก็ไม่ชอบออกกำลังกายนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ก็จะหายใจทางปากนะคะโอเค เริ่มเลย สวัสดีนะคะ เป็นข้าง วันนี้สัก15 นาทีก่อนไปทำงานประจำเราเนาะ <laughs> ที่จริงก่อนทำแบบนี้มาสักพักนะคะตั้งแต่ก่อตั้งเพจเนาะ แต่ก่อนน้ำหนักอยู่ที่74 กิโลนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ลงมาอยู่ที่58 59นะคะทุกคน โอเค พักนับในใจประมาณ10 วินาที สวัสดีค่ะ เสียงหายใจก็จะหายใจทางปากแล้วก็เกร็งหน้าท้องนะคะ สวัสดีนะคะพัก15 วินาทีพัก10 วินาทีเนาะนับในใจ ก่อนที่จะขึ้นท่าถัดไปนะคะ แค่นี้เหงื่อคือแบบ เหงื่อเริ่มแล้วนะคะเหงื่อเริ่มมา ส่งดาวให้ก่อนได้นะมันขึ้นให้ดาวมันขึ้นดาวให้ส่งด้วยนะวันนี้ขึ้นดาวให้ส่งด้วยนะคะ โอเค ท่าต่อไปเลย ทุกคนเหนื่อยมากมากเห็นไหมตั้งหลักไม่ได้เลยตั้งหลักไม่ได้ค่ะท่านี้ เดี๋ยวนะ